สวัสดีครับ มาตรวจเช็คซ่อมนะครับ เครื่องหนีบผม Remington นะครับ ก็อาจจะมีหลากหลายอุปกรณ์นะที่ซ่อมเข้ามาเพื่อนๆก่อนหน้านั้นเป็นการซ่อมหัวชาร์จโทรศัพท์ แล้วอยู่ดีโผล่มาเป็นเครื่องหนีบผมนะ มันก็แล้วแต่งานนะครับ ที่จะลูกค้าส่งมานะ อันไหนที่ที่คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็จะลงนะครับให้เพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ที่เขาที่ติดตามช่องนะครับ ตัวนี้จะลงในช่องของเอกเซอร์วิสนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจนะครับสำหรับช่องของเอกสารพัดจุดจุดก็มีสองช่องนะครับ ช่องเอกเซอร์วิสแล้วก็ช่องของเอกสารพัดจุดจุดนะครับ ตัวนี้ Remington รุ่น Keratin Protect นะครับอาการที่ได้รับแจ้งก็คือว่าจะมีเสียงช็อตอยู่ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผมแกะตัวสปริงอะไรออกแล้วนะครับ เพื่อนดูนะครับเบื้องต้นจะไม่ขึ้นไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ ลองเช็คดูแล้วไม่ขึ้นอะไรเลยนะอ๋อขึ้นขึ้นมาแป๊บหนึ่งครับนะขึ้นมาอีกแป๊บหนึ่งนะแล้วก็หายไปนะนะครับเพื่อนครับ เสียงมันช็อตเบานะ จังหวะนี้นะฮะมีเสียงช็อตเบาแต่ไม่รู้ว่าถ่ายไปจะได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้คือมีเสียงช็อตดังจี๊ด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 เบาๆนะครับ อยู่ตรงช่วงนี้นะครับ ตรงช่วงนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ spark แรงครับนี่ครับ อาการแบบนี้นะครับก็ <coughs> ของใครที่เป็นนะครับถึงถึงบางครั้งเกิดจากเวลาเราหนีบ พอหนีบลงแล้วมีเสียงช็อตหนีบลงแล้วมีเสียงช็อตหรือว่าวางไว้เฉยๆอย่างนี้ก็จะมีเสียงช็อตทีๆเบาๆรอบต่ำๆนะจะจะมีเสียงช็อตนะครับ แล้วก็ไม่ติดเลยนะครับเจอการแบบนี้จะแก้ไขยังไงนะเพื่อนครับ ก็แกะรื้อรุ่นนี้ไม่ได้ยากอะไรนะเพื่อนครับถ้าเกิดรุ่นที่ยากผมก็จะแกะรื้อให้ดูด้วยนะครับรุ่นนี้ไม่ได้ยากนะครับ แก้ไขน็อตสองฝั่งออกไปนะครับ ก็จะเจอในลักษณะนี้นะครับนะครับชุดขั้วสายเขาถือว่าแน่นนะบางทีเพื่อนเพื่อนต้องดูด้วยนะครับ นี่ถือว่าแน่นครับ ถ้าเกิดเพื่อนเสียบเข้าไปแล้วจังหวะที่โยกโยกแรง แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไร มันมีการช็อตลง body นะครับช็อตลง body ทำให้ร่องมันขยายนะครับ พอร่องมันขยายโยกโยกมันก็จะโยกมาก อย่างนั้นมันจะใส่เป็นแบบเดิมไม่ได้นะ เพื่อนก็กลับเข้าไปดูในช่องนะครับ ว่าวิธีแก้ไขกรณีแบบนี้ทำยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ตรงขั้วสายตรงจุดนี้เพื่อนจะสังเกตว่ามันมีรอย อ่ามันมีรอยนะขั้วในนะขั้วนอกไม่ไม่ได้เป็นไรนะ เห็นขั้วนอกเขาไหมไม่ได้เป็นไรเลยนะสปริงรอบนอกที่รัดแบบนี้นะที่รัดเป็นตัว C รัดตรง รอบนอกเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกรอบนอกนะครับ ไม่ได้เป็นไร แต่รอบในเนี่ยมีการช็อต นะครับช็อต ช็อตแล้ว เดิมทีมันก็จะเป็นเหมือนตัว C เล็กๆครอบเหมือนกันแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นตัว C มันจะเป็นเหมือน เป็นเหมือนคัตเตอร์ <laughs> คัตเตอร์จิกเข้าไปอย่างเงี้ยนะเนี่ย เวลาเราหมุนนะ มันก็จะเกิดดังชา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 เพราะว่ามันช็อต มันช็อตที่ขั้วในนะ จากช็อตที่มันเดิมทีจุดสัมผัสควรจะเป็น เป็นอย่างนี้ตอนนี้จุดสัมผัสมันจะเป็นเหมือนเหมือนเล็บผมจิกลงไปอย่างเงี้ยนะครับ มันขูดไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มันก็ ไปกันใหญ่เลยนะครับ มาดู แกะเข้าไปดูข้างในนิดนึงครับว่า ข้างในเขาไอตัวรับแรงดันไฟมันลดค่าหรือเปล่าเพราะว่า Remington เขาจะมี ตัวลดแรงดันไฟนะครับ แกะเข้าไปนะครับ เพื่อนคนไหนที่ อยากจะสั่งซื้ออะไหล่นะครับเพราะว่าไม่อยากจะส่งมาก็ทำได้นะครับที่ร้านมีอะไหล่ ของ Remington ครบทุกรุ่นนะครับ ทักไลน์เข้ามานะครับผมช่องทางการติดต่อก็จะเอาไว้ที่คอมเมนต์นะเพื่อนครับ เพื่อนเข้าไปที่คอมเมนต์ก็จะเจอช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับ ทุกช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook แล้วก็ YouTube กี่ช่องก็จะลงให้ด้วยแล้วก็ ไลน์ นะครับช่องทางการติดต่อที่จะพูดคุยในการส่งซ่อมนะครับเพื่อนครับ นี่ครับตัวนี้มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนครับนี่ครับ อันนี้คือ ลำโพงนะครับส่วนของลำโพงนะครับ ตัว รับตัวแรงดันไฟเขานะก็จะลงมาอยู่ตรงนี้นะเพื่อนครับนี่ครับ ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับเป็นฟิวส์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของ Remington รุ่นนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะเปลี่ยนขั้วสายก่อนครับ ก็ แนะนำเรื่องของขั้วสายนิดหนึ่งนะครับ <coughs> ขั้วสายของ Remington มันจะมีสอง สองชนิดนะครับ เพราะว่าเคยมีลูกค้านะครับมาสั่งแล้วผม คือเดิมทีของเขามันเป็นขั้วใสไงแล้วผมก็ส่งเป็นขั้วขุ่น อันนี้ที่เป็นพลาสติกขุ่นๆไปให้เขานะครับ แล้วลูกค้าก็บอกว่าไม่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 รับสินค้าลูกค้าบอกว่าเป็นงานก๊อปนะครับจริงๆมันไม่ได้ไม่ได้เป็นงานก๊อปนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ซึ่งทำออกมาแก้ไขตัว ตัวสีขาวๆตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกกรอบนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกกรอบตัวนี้เป็นพลาสติกที่มันเหนียวกว่าแล้วมันทนกว่านะครับรับแรงดันไฟได้ได้ดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่แก้ไขตัวนี้คือแนะนำลูกค้าแบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวผม พออธิบายไปลูกค้าก็ไม่เข้าใจว่าต้องการแบบนี้นะครับเราเราก็เลยเออไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาแบบนี้ก็ส่งแบบนี้ไปแต่บอกลูกค้าไปก่อนว่าตัวนี้เป็นเป็นตัวแก้ไขจะสังเกตว่ารุ่นเดียวกันถ้าเกิดเป็นซื้อนานแล้วอ่ะหลายปีมันจะมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดรุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบนี้นะ นะครับในฐานะที่เป็นช่างผมผมก็แนะนำว่าตัวนี้มันทนกว่า เพื่อนจะดูพลาสติกเขาหนาหนามากเลยนะตัวนี้จะเป็นพลาสติกบางๆนะ เนี่ยเป็นพลาสติกบางๆแล้วก็จะกรอบ พอโดนความร้อนจุดสัมผัสตรงนี้มันเป็นยังไงมันเลี่ยงไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นจุดสัมผัสของขั้วถูกต้องไหม ฉะนั้นไฟมันก็จะวิ่งมาตรงนี้แหละเนี่ย ไฟมันจะวิ่งมาตรงนี้แหละแล้วก็พลาสติกก็จะเป็นตัวรับแรงดันไฟบ้านสองร้อยยี่สิบ ไม่ว่าคุณจะปรับ อุณหภูมิมากเท่าไหร่นะตรงนี้จะเป็นตัวที่ร้อนที่สุดนะครับเป็นจุดรับที่ร้อนที่สุดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ทำไมถึงบอกว่ามันสำคัญถ้าเกิดสายไฟเวลาเรามันขาดเราสายไฟมามัดเข้ากันอย่างเงี้ยมันมันก็ยังวิ่ง smooth ถูกต้องไหม แต่นี่มันเป็นแค่เป็นจุดสัมผัสให้มันหมุนได้นะเพื่อนเข้าใจนะเนี่ย ให้มันหมุนได้แบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นสะพานไฟที่มันมันมันจะอาร์คได้ง่ายนะครับนะครับเขาก็เลยทำแก้ไขตัวนี้มาเพื่อนจะสังเกตว่า ความหนาหรือว่าความทนทานมันต่างกันนะครับแต่ใช้งานได้เหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะ แต่แต่บอกลูกค้าว่ามันไม่ใช่งานก๊อปนะมันเป็นแบบนี้ อธิบายก่อนนะครับสำหรับท่านที่ จะ สั่งซื้ออะไรนะครับ บางทีเราหวังดีก็กลายเป็นประสงค์ร้ายไปซะงั้น อ่ะมาว่าในในส่วนของเรานะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนในชุดเรื่องของขั้วสายนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายเนี่ย ก็มีปัญหานะ เนี่ยเช็คก่อนนะครับ เช็คเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะ แต่ก็จะเช็คให้ให้เพื่อนดูนะครับ เสียบไฟอันนี้ไฟวิ่งนะต้องระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวเสียบ ถอดใหม่นะครับ เนี่ยเราจะวัดแค่ช่วงนี้นะครับนี่เสียบไฟแล้วนะ ก็ เครื่องวัดสายไฟนะครับ ช่างเอกก็ทำขึ้นมาเองนะ <laughs> ก็กลับเข้าไปดูได้ในช่องในการแต่อยู่ ตัวนี้จะอยู่ในช่องของเอกสารพัดจุดๆนะครับ คลิปนี้ผมจะลงในช่องของเอกเซอร์วิสนะครับก็กลับไปดูครับ ใช้ เอ ซี แค่ตัวเดียวเนี่ย เนี่ยเพื่อนครับ เนี่ยมันขาดที่ช่วงนี้นะช่วงนี้มันมีไฟไหมเนี่ยโอ้มีไฟหมดเลยนะตอนนี้มีไฟ เนี่ยพอมาช่วงนี้มันขาดนะครับ เนี่ยเนี่ยช่วงนี้มันขาดนะครับ เนี่ยตรงนี้ยังมีอยู่นะ พอพอย้ายมาเห็นไหมมีคลื่นมานิดหน่อย นี่ครับ ก็ มันขาดอยู่ตรงข้างในเนี่ยนะครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนสายนะครับ เปลี่ยนสายด้วยแล้วก็เปลี่ยน เรื่องของขั้วสายด้วยเดี๋ยวจะมา วัดค่าตัวนี้ด้วยครับว่าค่าเขายังอยู่ดีหรือเปล่านะครับ ค่า C ตัวนี้นะ C ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวรับแรงดันไฟเข้ามานะครับ เรื่องของ supply อยู่ฝั่งนี้นะครับ supply supply บอร์ดจ่ายไฟนะ จริงๆผมทำซ่อมไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่บางท่านอาจจะ ไม่เข้าใจก็อธิบายอีกนิดนึงนะครับ ส่วนของ supply มันอยู่ตรงนี้ ภาคจ่ายไฟ เลี้ยงบอร์ดนะครับภาคจ่ายไฟเลี้ยงบอร์ดอยู่อยู่แผ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นชุด control เขาแล้วนะครับนะครับ เวลามันไม่ติดเลยเพื่อนต้องมาซ่อมแผ่นนี้นะแผ่นที่ไม่มีหน้าจอนะครับ มันไม่ติดอะไรเลยอะไรเงี้ย ไฟเข้าวัดแล้วมีไฟวิ่งเข้ามาปุ๊บ ไม่ติดอะไรเลยเพื่อนก็มาดูในส่วนของ supply หรือว่าภาคจ่ายไฟตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ C ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นตัวรับแรงดันไฟของภาคจ่ายไฟ ที่ไฟที่เข้ามานะครับ เพื่อไม่ให้มันมีผลกระทบต่อบอร์ดทั้งหมดในชุด control ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำงานร่วมกันกับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะ อ่ะเบื้องต้นเราจะมาเปลี่ยนขั้วสายตัวนี้นะครับขั้วสายสี สีทึบๆแบบนี้นะครับ ผมก็น่าจะยังมีอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บนึง อ่ะนี่ครับเพื่อนครับ ตัดมาอีกทีนึงผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนขั้วสายไม่ได้ยากอะไรครับ เพราะมันมีแค่สองเส้นเองนะครับเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็ใช้ท่อหุ้มให้ดีนะครับ นี่คือ ขั้วสายตัวเก่าก่อนนะครับ เนี่ยอ่ะ น่าจะเสร็จทุกอย่างแล้วละครับเพื่อนครับ โอ้โหนะเพื่อนครับ เส้นผม เส้นผมแบบนี้นะที่เข้ามาเนี่ยครับเพื่อนครับ ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่ามันเป็น สื่อ ไฟฟ้าสถิตอ่อนๆได้นะครับเพื่อนครับ เวลามันโดน มันโดนกันนะเพื่อนครับ เส้นผมนะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ เข้ามาได้ยังไงนะครับข้างในนะ ต้องเอาออกครับเพื่อนครับ เวลาเพื่อนเจออย่างนี้อย่ามองข้ามนะครับ เพราะว่า มันลงไปโดน วงจรนะครับ ก็ เป็นไฟฟ้าสถิตได้เข้ามาข้างในหมดเลยนะครับ นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วในส่วนของ การเปลี่ยนขั้วสายนะครับ ประกอบ สูงมากไปนะครับ ก็ เพื่อนคนไหนที่ อยากจะซ่อมเองอย่างที่บอกครับก็ดูคลิปแล้วทำตามก่อนนะ เหมือนช่างเอกก็ได้ครับแล้วติดปัญหาอะไรนะครับ ก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับ ทีนี้ก็ในเรื่องของสายสายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือสายใหม่นะครับ ผมเขียน อาร์ แปด นี่คือตัวนี้เป็นซีรีส์แปดนะครับซีรีส์แปดกับซีรีส์เก้าใช้อะไรที่ต่างกันนะครับ อันนี้แปดห้า เก้าแปดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ รุ่นนี้จะมีสองรุ่นนะครับ มีสองรุ่นนะครับ ก็เสียบเข้าไป ตรงรุ่นเลยครับ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ เราจะมาเทสก่อนนะครับ ว่าเสียบแล้วจะขึ้นเลยหรือเปล่าครับ นี่ครับ พอเราเปลี่ยนขั้วใหม่นะครับ ก็จะแน่นเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับสายใหม่ อ่ะมาดู เสียบแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ป้าบเข้าไปนะครับ นะครับ ขึ้นมาเลยครับ หมุน จับยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย สายใหม่ ประกอบครับพร้อมส่งงานแค่นั้นเอง งานเหมือนกันเพื่อนครับ มันยากที่ว่าเวลาเรา ไม่มีอะไรแค่นั้นเองนะครับ นะครับ ซ่อมกับช่างเอกก็ดูได้เลยครับว่าวิธีการซ่อมของเครื่องลูกค้าเป็นยังไงไอ้ตัวนี้ เดิมทีมันต้องเป็นหกเหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับเกิดการแตกแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าลูกค้าอาจจะไปรื้อเองแล้วก็มางัดด้านนี้นะครับ อันนี้ถือว่าผิดวิธีนะครับ จริงๆไม่ต้องงัดนะครับเราดันด้านนี้ออกไปครับ เปลี่ยนตัวนี้ก็ หลายตังค์อยู่นะครับประมาณร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวล็อก ตัวล็อก ขั้วนะครับไม่ใช่ขั้ว body เข้าหากันนะครับถือว่าสำคัญนะครับ แหมน็อตก็ เนี่ยมันจะมันจะหมุนตามมันนะครับมันก็ลำบากครับ ถึงมันต้องไม่หมุนตามนะครับฝั่งนี้มันหมุนตามเห็นไหมมันไม่เป็นหกเหลี่ยมนะมันก็เลยไม่ดันหัวไม่ดันนะครับ ผมก็ต้องพยายามเอามือ กดเลยครับ กดให้น็อตมันจมจะได้แน่นนะครับ ดูครับว่าหลุดไหมนะครับ ถ้าหลุดก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะหัวมันยังโตอยู่เหมือนตะปูก็ยังพอได้อยู่ครับ นะครับ เสร็จนะครับ กิฟเนี่ย กิฟก็แตกไปสองอันเลยนะ เนี่ยยังฝังอยู่ข้างในนะครับอันนี้ลูกค้าเขาน่าจะ แกะรื้อเบื้องต้นดูแล้วนะครับ เนี่ย ใส่กิฟกลับด้านนะครับ ใส่ผิดข้างทำไมถึงบอกว่าใส่ผิดข้าง เพราะว่ามันหักสองอันก็ต้องไปใส่ฝั่งหักสองอันครับเพราะว่าตัวนี้มัน มันหักไปอันหนึ่งนะ จะมีร่องอยู่นะเมื่อนะจริงๆเนี่ยเวลางัดเนี่ยมันจะมีร่องของมันอยู่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเนี่ยงัดงัดเข้าไปเนี่ยครับเนี่ยมันจะมีร่องของมันนะอันนี้มัน หักไปสองอันนะ อันนี้หักอันเดียวเห็นไหมเราก็ทำไงได้ล่ะ เปลี่ยนก็อีกแล้วครับนะครับ เปลี่ยนก็ได้ครับมีนะครับ ถ้าเกิดไม่ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่ามันจะไม่สวยงาม นี่หักตัวเดียวนะครับ เกิดจากการแกะผิดวิธีนะครับ เนี่ยก็จะลำบากนิดนึง ตุ่มเดียวอยู่ฝั่งนี้ บางอย่างผมถึง ไม่ได้ทำให้ดูครับเพื่อนครับ แต่ก็อธิบายนะอย่างการเชื่อมสายสองเส้นเงี้ยไม่จำเป็นเลยครับ นะครับเสียบ สายใหม่ขั้วใหม่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเสียบไปเลยครับเปิดนิดนึงนี่ครับ ลดอุณหภูมิ นะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ปิด ใช้งานได้แล้วครับ หมุนไม่มีดับนะครับ ขยับไปเลย ใช้งานจริงไม่ขนาดนี้หรอก โอเคครับเพื่อนครับ ก็จบนะครับพร้อมส่งงานนะเพื่อนคนไหนที่จะส่งซ่อมก็ทัก ไลน์เข้ามานะครับ ช่องทางการต่อการติดต่ออยู่ที่คอมเมนต์หรือว่าจะสั่งซื้ออะไรไปทำเองก็ดูได้ตามคลิปเลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ